เทคนิคเลือกที่ดินให้ได้กำไร ลงทุนอย่างไรให้ปัง จะเลือกซื้อที่ดินเปล่าสักแปลง ไม่ว่าจะเพื่อการลงทุน หรือเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ควรรู้เทคนิคในการเลือกซื้อที่ดินเพื่อการลงทุนไว้บ้าง ซึ่งในสกูปนี้ทาง Chanandi เขาค้อแลนด์ by นะโมแลนด์ได้มีเทคนิคเล็กน้อยมาแนะนำนะครับ ได้แก่ ข้อที่ 1 เลือกซื้อที่ดินที่มีทางสาธารณะ ไม่เลือกที่ดินตาบอด หรือติดภาระจำยอมจากแปลงข้างเคียง เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเราจะได้ไม่เกิดปัญหากับการเข้าออกสู่แปลงที่ดินของเรา ซึ่งถ้าเป็นปัญหาเรื้อรัง อาจจะทำให้สูญเสียมูลค่าของที่ดินได้อย่างมหาศาล ที่ดินแบ่งขายทุกเฟส ทุกล็อก ทุกแปลงของ Chanandi เขาค้อแลนด์ จะมีการสร้างทางสาธารณะ และยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ไว้แล้วทุกแปลง ข้อ 2 เลือกซื้อที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน อยู่ใกล้แหล่งชุมชน หรือแหล่งท่องเที่ยว ที่ดินแหล่งท่องเที่ยวจะก่อให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างเช่นที่เขาค้อ มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาปีละหลายล้านคน จึงก่อให้เกิดการลงทุนในธุรกิจท่องเที่ยว เช่นการหาที่ดินสร้างที่พัก รีสอร์ท โรงแรม หรือบ้านพักตากอากาศในวัยเกษียณ เพิ่มขึ้นทุกปี ในขณะที่ที่ดินบนเขาค้อที่มีเอกสารชัดเจน มีจำนวนเท่าเดิม และมีจำกัด จึงเป็นโอกาสที่จะสร้างกำไรให้ปังได้ จากการลงทุนที่ดินในแหล่งท่องเที่ยว ที่ราคาที่ดินขยับขึ้นทุกปี เพราะมีความต้องการสูงนั่นเอง ข้อ 3 เลือกซื้อที่ดินในพื้นที่ที่มีจำกัด ซึ่งข้อนี้จะเป็นเทคนิคตามหลัก demand supply ที่ของสิ่งไหนมีจำกัดแต่มีความต้องการสูง ราคาก็จะมีการปรับขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งรวมไปถึงที่ดินที่พร้อมใช้ประโยชน์ได้ทันที ไม่ต้องมาลงทุนพัฒนาเองมากนัก เช่น ที่ดินติดถนน มีสาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงเป็นต้น ส่งผลให้มีการเพิ่มจำนวนของประชาชนที่เข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าว หรือหลั่งไหลมาหาที่พักพิง ทั้งชั่วคราว และถาวรจำนวนมาก ทำให้เกิดความต้องการพื้นที่นั้น ซึ่งจะส่งผลให้ราคาที่ดินปรับสูงขึ้น ทำกำไรให้ปังได้ ข้อ 4 พิจารณาเลือกซื้อที่ดินที่มีโอกาสทำกำไรเท่านั้น วิธีการคือการสำรวจโครงการสาธารณประโยชน์ของภาครัฐ หรือองค์กรใหญ่ ๆ ว่ามีแนวโน้มจะไปพัฒนาไปตามพื้นที่ไหนตรงจุดใด เช่น การก่อสร้างทางรถไฟ รถไฟรางคู่ รถไฟฟ้า ตัดถนนใหม่ ทางด่วน มอเตอร์เวย์ ท่าเรือ นิคมอุตสาหกรรม เป็นต้น รวมถึงทิศทางหรือเทรนด์การท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมด้วย โดยต้องเริ่มมีการก่อสร้างให้เห็นเพื่อให้แน่ใจว่าที่ดินที่ซื้อนั้นจะสามารถทำกำไรได้ในไม่ช้า ไม่ใช่โดนหลอกจากข่าวลือข่าวลวงต่างๆ ว่าแถวนี้จะมีถนนเส้นใหม่ตัดผ่านให้รีบซื้อ เพราะมีหลายครั้งที่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ สนใจคำแนะนำเพิ่มเติมที่ Chanandi เขาค้อแลนด์ by นะโมแลนด์ เราดำเนินการแบ่งสรรดูแลพัฒนา พร้อมเป็นที่ปรึกษา และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เจ้าของโครงการโดยตรง คือคุณชัชนันท์เบอร์โทร 089 119 0158 ครับ ขอบคุณครับ